สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง paluck tidgame วันนี้จะมาแนะนำการออกไอเทมและรูนของ Lauriel โดย Toyota Diamond Cobra Sun ครับผม Sun ออกไอเทมกับรูนอะไรให้กับ Lauriel บ้าง ไปดูกันได้เลยครับ Lauriel ของ Sun ไม่ได้เน้นเรื่องของการทำ damage เวท เป็นหลักนะครับ เน้นเรื่องของการ spam skill เป็นหลัก ยืน fight นานๆ อึดถึกทน เพื่อที่ว่าจะได้ spam skill ได้เรื่อยๆนะครับ ชิ้นแรกครับออกเป็น Orb of the Magi ครับผม ชิ้นนี้เนี่ยเพิ่มเรื่องของพลังเวท ลด cooldown และเพิ่มพลังเวทกับพลังชีวิตสูงสุดทุกๆ 30 วิครับผมทำให้ตัวของ Lauriel เนี่ยถึกมากขึ้น รวมถึงชิ้นนี้เนี่ยยังมีผลของ ก้อนทองตอนต้นเกมด้วยทำให้สามารถยืนเลนกลางได้นานนะครับ ออกเป็นชิ้นที่1เลยครับ เจ้าส่วนของ Orb of the Magi เนี่ยแหละ ชิ้นที่2ครับ ออกมาเป็นเท้ากันเวทครับผม ออกมาทำไม Lauriel ที่กด ulti แล้วรัว skill ใส่ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยครับ มันเกลียดการโดนซีซีมาก ถ้าโดนซีซีขัดจังหวะเนี่ย มันจะทำ skill รัวได้ไม่คุ้ม ช่วงการ fight ครับผม ดังนั้นเนี่ย ถ้ามีการ ป้องกันสถานะด้วยเท้ากันเวท จะทำให้ Lauriel สามารถสับ skill ได้รัวอย่างไม่ต้องห่วงเรื่องของการโดน stun มากขึ้นนะครับ ชิ้นที่3ครับ ออกมาเป็น Buried Agony ครับผมชิ้นนี้ เนื่องด้วยว่าตัวของ Lauriel เนี่ยไม่ได้เน้นทำ damage หนักๆจาก skill ของตัวเอง จริงๆมันก็แรงแหละ แต่ว่าพอมี Buried Agony ครับ พอสาด skill ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็ติดผลการ burn ของ Torture ที่เป็น passive ของ Buried Agony ครับผม เมื่อใช้ skill โจมตีจะสร้างความเสียหายเวทเท่ากับ3%ของ HP ปัจจุบันของเป้าหมายทำให้ศัตรูเนี่ยเลือดลดลงไปเรื่อยๆครับ burn เลือดได้ต่อเนื่องนั้นเนี่ย Buried Agony จึงเหมาะกับ Lauriel มาก และชิ้นนี้ครับ ลด cooldown 10%ด้วย เพิ่มเกราะด้วยทำให้ Lauriel สาด skill ได้ถี่ขึ้นและถึกมากขึ้นนะครับ ชิ้นที่ 4 ครับ ออกมาเป็น Medallion of Toil ครับผม เนี่ยครับจุดที่แตกต่างของ Lauriel ของซัน คือเน้นความถึกเพื่อที่ว่าจะยืน fight ให้นานที่สุด ดูดเลือดให้เยอะที่สุดเลือดเด้งบ่อยที่สุดครับ จะได้ยืนต่อเนื่องไปเลย Medallion of Toil จึงออกเป็นชิ้นที่ 4 ครับ เพื่อทำให้ตัว Lauriel เนี่ยถึกอย่างที่สุดครับผม และที่สำคัญคือชิ้นนี้ลด cooldown 10%ทำให้ Lauriel สับ skill ได้ถี่ขึ้นอีกด้วยครับผม ชิ้นนี้ครับออกมาเป็น Arctic Orb ครับ บวกพลังเวท 200 และเอาตัวรอดอีกแล้ว กด skill ของ Arctic Orb จะเป็น Solidify ครับผม เป็นอมตะ 1.5 วิทำให้ Lauriel เนี่ย เวลาใกล้ตายปุ๊บ กดค้างปึ้งรอดจาก skill แล้ว แล้วพอหลุดจาก แช่แข็งตัวเองปุ๊บเนี่ย ก็สั่ง skill ดูดเลือดได้ต่อผมทำให้ชิ้นนี้เนี่ยเหมาะกับ Lauriel มาก สุดท้ายครับ ไม่ค่อยได้เห็นชิ้นนี้นะฮะ แต่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มเห็นบ่อยขึ้นนะคือ Holy of Holy ครับ บวกพลังเวท 400 ซึ่งเยอะที่สุดในหมู่ไอเทมเพิ่มพลังเวทเลยนะ และเพิ่มเลือดอีก 1,400 ผม เรียกว่าโคตรถึก ถึกมาก ถึกโคตร ถึกสุดๆ ผลคือถ้า Lauriel ได้เซตนี้ปุ๊บเนี่ยครับ เวทจะไม่แรง แต่ยืนได้นาน ยืนทน ยืนอึด ยืนแลกได้เรื่อยๆครับผม ใครชอบ Lauriel สายยืนแลก ยืนทนนะครับ ลองเซตนี้นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวัง รูนของ Lauriel หลักๆจะเน้นในเรื่องของการเพิ่มพลังเวทและลด cooldown นะฮะ สีแดงครับ ออกมาเป็นเสกครับ 10 ชิ้น เพิ่มพลังเวทสูงสุดในเกมนะครับสำหรับรูนชนิดนี้นะฮะ 10 ชิ้นได้พลังเวทถึง 53 หน่วย สีม่วงครับ ใช้เป็น Blood Magic ครับ 5 อัน เพิ่มพลังเวทและมีเวทแวมไพร์ด้วยทำให้ Lauriel เนี่ยดูดเลือดจากการใช้ skill ได้ง่ายขึ้นนะฮะ แล้วก็เพิ่มอีก 5 อันครับคือ Spirit ครับ เพื่อเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่และโจมตีเร็วขึ้นจะได้เคลียร์ creep ได้ไวขึ้นด้วยครับชิ้นนี้ สีเขียวครับใช้เป็น Secret Incantation ครับ 10 ชิ้น เพิ่มพลังเวทและลด cooldown ให้กับ Lauriel นะฮะ ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามเพจ paluck tidgame เอาไว้จะได้เจอกันบ่อยๆแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม บ๊ายบาย